แล้วคำว่าแห่ล่ะ
อวน แห่เรียกว่าอวน ใช่ปะ
แห่เป็นไซ
แห่เป็นไซ
ใช่แห่เป็นไซเรียกหนึ่งไซสองไซ
ฝีที่เป็นตามตูด มีลักษณะนามด้วยเหรอ
ผีที่ตูดอะนะมันนับได้เหรอ
กะละมังหนึ่งใบดาบปากกา ดินสอใช้แทง
สวัสดีค่ะดิฉันชื่อนางสาวชลยาติมิมินนะคะพร้อมสัมภาษณ์งานแล้วค่ะ
สวัสดีครับผมป่าอึบทองครับผม
สวัสดีจ้ะแม็กกี้จ้ะ
โอ้ นึกว่าแบบนึกว่าจะ
สวัสดีครับทุกคน
keep character
ไม่คือแบบอย่างนี้ให้แบบใส่ sound ให้หน่อยแบบน่าระทึกขวัญนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
ฝากด้วยพอแบบเซตฉากใหม่เกรงคนเข้ามาคืองง
มันงงอ่ะมันคืออะไรคืออะไร
คืออะไร
ถ้าเป็นอะไรหรอ
ไม่แล้วปกติก็คือจะมีโต๊ะเก้าอี้เราก็จะแบบรู้สึกแบบปลอดภัยไหม
เหมือนมันมีแบบที่ให้เราแบบตั้งมืออะไร
ให้เกาะให้แบบเกี่ยวใดๆอย่างงี้ใช่ป่ะ
ไป อันนี้แบบ ฮะแล้วอะไรมีฉากหลัง
อยากเปลี่ยนเฉยๆพี่ก็บอกว่าเติร์กเดี๋ยวเอาฉากหลังนะแล้วเติร์กก็บอกว่างั้นลองใช้เก้าอี้สูงด้วยได้ไหม
อีโตต้นเลือก
แต่ challenge วันนี้ก็คือเป็น challenge ที่ทุกอย่างมันจะผ่านไปไวมาก
ครับผม
ยังไม่ทันรู้สึกเจ็บรู้สึกปวดอะไรเลย
พูดหมอฟันเลย
ทุกอย่างมันแป๊บเดียวเองค่ะอะไรอย่างงี้
ไม่เจ็บลูกแป๊บเดียว
เป็น challenge หนึ่งที่เกี่ยวข้องกับความรู้
ความรู้เลย
เป็นความรู้เลย
ซึ่งเป็นความรู้ที่ทุกคนน่าจะมีอยู่ในตัวบ้าง
บ้างละกันใช้คำว่าบ้างละกัน
อ่ะ ไม่ได้ละงั้นอะ
ค่ะ
เรามีความรู้ด้านไหนบ้าง
ภูมิศาสตร์ครับประวัติศาสตร์สังคมศาสตร์ภาษาไทยศาสตร์คณิตศาสตร์
พูดแล้วนะ และความรู้วันนี
ไม่เอาอ่ะ
้ challenge ในวันนี้เกี่ยวกับภาษาไทย
ไม่เอาอ่ะนุ้งไม่ชอบภาษาไทยเอาจริงๆนุ้งไม่ชอบภาษาอะไรไทยภาษาอะไรทั้งนั้นแหละพี่นุ้งไม่ชอบเลย
แต่อังกฤษเราก็ดูพอมีความรู้นะ
ไม่ขนาดนั้นหรอก
เอาตรงๆปะเรารู้ทุกด้านด้านละเท่ากัน ด้านละ10%
เรียกว่าเป็นเป็ด
เป็นเป็ด
โอเคก็คือเราทำความรู้มาเยอะไม่ว่าจะเป็นภาษาไทยภาษาอังกฤษความรู้รอบตัว
อุ๊ย
สัตว์ที่มีอยู่ในโลโก้โคโดโมะรู้จักโคโดโมะใช่ไหม
อะไรนะเด็กอะของเด็กอะผ้าอนามัยของเด็กอะ
แพมเพิร์สเหรอ
แพมเพิร์สอะ
ก็คือคราวนี้เป็นเรื่องของภาษาไทยแต่ว่าเราจะให้มาทายลักษณะนาม
ได้ลักษณะนามนี่ก็คือแบบว่า
ตอนเด็กๆอะตอนเรียนป .6 ประมาณป .6 นี่แหละครูเจี๊ยบแต่ว่าให้ทำแบบทดสอบตลอดแล้วนี่คือทุกคนจะเก่งน้องตลอดเหมือนกับว่าแบบจะหันมาถามตลอด
เพราะคือจะตอบถูกตลอดตอบได้เยอะมาก
อ๋อลักษณะนามปากกาเรียกว่าแท่ง
ปากกาเรียกว่าด้าม
ดาม
ลักษณะนามคืออะไรอะ
ช็อตว่ะ
อุ๊ยลักษณะนามคืออะไรก่อน
ลักษณะนามคือคำที่ใช้เรียกชนิดหรือประเภทของคำนามนั้นๆเช่น
อ๋อ
หมาเรียกเป็น
ตัว
บีเรียกเป็น
คนสวย เรียกเป็นนางฟ้าหนึ่งตนเรียกเป็นตน
อะไรแบบนี้โทรศัพท์มือถือเป็นคำนามฮิมเป็นคำนาม
อ๋อ
โรงเรียนเป็นคำนามมันคือคนสัตว์สิ่งของ
นักร้องก็เป็นคำนาม
นักร้องก็เป็นคำนามชื่อเฉพาะ
แต่ถ้าเป็นมือกลองเนี้ยไม่ใช่คำนามละ
มื อกลองคือคำนาม
เป็นตามเพราะว่านักร้องนามแต่มือกลองต้องตีตาม
อ๋อนักร้องนามมือกลอง ไม่แต่จริงๆมือกลองต้อง เป็นคนให้จังหวะก่อน
อ่าโอเคโอเค
กติกาก็คือเดี๋ยวพี่จะเป็นคนพูดคำนามแล้วนุกก็ต้องพูดลักษณะนามกลับมา
ไม่ขึ้นจอยด้วย
ไม่ขึ้น
อยากจะพูดวันนี้ชีอยากจะพูดนะทุกคน
การตอบนี้จะต้องตอบแบบถามปุ๊บตอบปั๊บใน3วินาทีก็คือตอบมาจนกว่าพี่จะพูดคำต่อไป
อือหือ
นะพร้อมไหม
มันเร็วไง
คิดว่าน่าจะได้กี่คำ
17
ฮะ
17เลย
เลข17มันมโนขึ้นมาได้ยังไงวะ
หนูเป็นคนที่ชอบพูดอะไรแล้วมันได้คะแนนไปเป๊ะบ่อยนะ12ป่ะ
เออ
19ค่ะ19ถึง20
เรามั่นอยู่แล้วใช่ป่ะ
2ป่ะ
17
19ถึง20
หมาเรียกเป็น
คน
ปากกาเรียกเป็น
แท่ง
แล้ว
โต๊ะเก้าอี้ก้อนกางเกงลักษณะนามเป็นเรียกว่าตัวเลยค่ะ
คำแรกกระจก
บาน
เงา กระจกหนึ่งบานบานบาน
ด้าน
หนึ่งบาน
กระจกอ๋อกระจกหลังหรอ กระจกหลัง
กระจกเรียกเป็นแผ่น
อ๋อเหรอ
กระจกหนึ่งแผ่น
กระจกเป็นหลังอันแรก
เป็นตัวเป็นหลังเป็นอะไรของเธอก็ไม่รู้
เป็นหลังอันแรกเป็นกระจกเป็นหลัง
กระจกเมื่อกี้เรียกเป็นด้าน
ด้าน
เหมือนกระจกหกด้าน
หกด้าน มีคนคิดอย่างหนูไหม
มีคนคิดถึงแต่ไม่มีคนตอบ
เอ้า
กระจกเงา
ฮะ กระจกเงาหนึ่งบาน
กระจกเงาบาน
บานเหมือนเดิม
โอเคกระจกเงา
บาน
เป็น ใบ แก
กระจกเรียกเป็นแผ่น
โอ้
ส่วนกระจกเงาเรียกเป็นบานกระจกหนึ่งแผ่นสองแผ่นกระจกใสๆที่เราเห็นอย่างเงี้ยเวลาไปซื้อกระจกเขาเรียกเป็นแผ่นแต่ถ้ากระจกที่แบบส่องได้เรียกเป็นบานซึ่งมีแต่ว่าบานกระจกเงาเรียกเป็นบานถูกต้อง
อ๋อ อ๋อ ก็คือกระจกอย่างนี้ก็คือเป็นแผ่นเลยเป็นแผ่นมาติดเป็นแผ่น
เขาเรียกเป็นแผ่นจะเอากี่แผ่นไปซื้อกระจกจะเอากี่แผ่นอย่างเงี้ย
อ๋อ
ขลุ่ย
คัน
คุยหนึ่งเล่ม ใช่ไหมเล่ม
คลุยเครื่อง
ขลุ่ยหนึ่งเครื่อง
คุยหนึ่งเครื่องมันไม่ใช่อ่ะ
ปี
ขลุ่ยเป็นปี
เราเลิศอันนี้คือรู้ คุยเป็นเรา
ขลุ่ย
คลุยเป็นเรา
มั่นใจ
มาก
โอเคขลุ่ยเป็นเราถูกต้อง
พี่ฮิมตอบถูกไหมเนี่ย
เออใช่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 
ใช่ไหมขลุ่ยหนึ่งเราอย่างเงี้ยขลุ่ยเรียกเป็นเรา
อ่า
เราอ๋ออันนี้ไม่ถูกไม่ถูกละไม่ถูกละ
ไม่เคยได้ยินใช่ไหม
ไม่เคยหนึ่งเรา
ขลุ่ยเรียกเป็นเราถ้าใครเคยเรียนเป่าขลุ่ยน่าจะรู้
เอาหรอ
ขลุ่ยเรียกเป็นเรา
ก็เคยเรียนเหมือนกันนะ <laughs> แล้วหนึ่งตัวไม่เคยนี่เลยหนึ่งตัวคุยมาดีอะไรอย่างเงี้ย
แคน
แคนอุ๊ยอันนี้เคยรู้อยู่อันนี้เคยรู้แคนเป็นตัวมั้งอุ้ยตัวไปก่อน
แคนหนึ่งอุ๊ยมันยากแคนหนึ่งตัวไป
แค่หนึ่งตัว
ไม่เล่มหรอแค่หนึ่งอัน
แคน
ล
แคนเป็น
สวัสดีครับผมแคนอติรุธกิติพัฒนาครับ
ท่อน
แคนเป็นท่อนนะ แคนรู้จักแคนใช่ไหม
แคนที่เป็นยาวๆปะ
ที่เป็นของภาคอีสานนะแคนที่เขาจะไว้เป่าอย่างนี้เนาะแคนลักษณะนามคือเต้า
ใช่หรอ
แคนหนึ่งเต้า
หนูคิดว่าเอามันจากเสียงมันไงแต่ก็เลย
แคนเรียกเป็นเต้าเขาจะดูจากลักษณะรูปร่างของมัน เนาะลักษณะนามคือลักษณะมักจะดูจากลักษณะรูปร่างซึ่งแคนลักษณะนามของแคนคือเต้า
เป็นเต้าอ๋อ
แคนเป็นเต้าเนาะ
แคนหนึ่งเต้าแคนสองเต้า
ใช่อันนี้เนาะแคนเป็นเต้า
แคนที่มันเป็นเหมือนไม้แล้วเขย่าปะ
นั่นอังกะลุง แคนที่มันเป็นไม้เป็นแบบท่อนเล็กๆแล้วก็สูงขึ้นไปแล้วก็เป่าแบบนี้เป็นเครื่องดนตรีของภาคอีสาน
แคนลำโขง
ไซสระหาปลา
เป็นยังไง
อุปกรณ์จับสัตว์น้ำอย่างหนึ่ง
คล้ายๆแหเหรอเรียกเป็นว่าน
อะไรนะ
ว่าน
ว่าน
หวาน
หวานไซหนึ่งหวาน
ไซจับปลาเป็นอัน
ทำไมดูแผ่ว
ไซหนึ่งแห่ปะ
ไซหนึ่งแห่
ปะไซหนึ่งแห่
ไซ
ต้น ไซคืออะไรวะ
ไซเป็นแห่ปะไซคือหนึ่งแห่ไซสองแห่
ไซหนึ่งแห่ปะมันคือแห่ปะ
ไซคือหนึ่งแห่ไซสองแห่
ใส่เครื่องมือจับปลาเรียกเป็นแห่
เรียกเป็นแห่
เยี่ยม ไซรู้จักไซไหมไซไม่ใช่ต้นไทรนะ
อ้าวไม่รู้จักแล้ว
ไซคือเครื่องมืออย่างหนึ่งในการหาปลา
อ๋อไม่รู้เหมือนกันว่าต้นไทร
ก็เลยเป็นต้น
ต้น
ไซที่ใช้ไซจับปลาเนี่ยไซเรียกเป็นลูก
โอ้ยเรียกเป็นลูก
เคยใช้ไหมเคยเห็นไหม
เคยเห็นมีที่บ้านก็มี
แห่
อุ้ยแห่เป็นหลังแห่เป็นหลังแห่เป็นหลัง
แล้วคำว่าแห่ล่ะ
อวน แห่เรียกว่าอวน ใช่ปะแห่หนึ่งอวนไห่อะไรนะไส้หนึ่งไห่ไส้หนึ่งแห่แห่หนึ่งอวน
แห่เป็นไซ
แห่เป็นไซ
ใช่แห่เป็นไซเรียกหนึ่งไซสองไซ
แห่เรียกว่าอวน
แห่เป็นไซไซคือหนึ่งแห่
แห่ล่ะ
แห่อันใหญ่ๆอย่างนี้ใช่ไหมแห่หนึ่งตวง
ตวงแห่หนึ่งตวง
ใช่ไหม
แห่
อวน
ส่วนแหเรียกเป็นปาก
แหเป็นปากใช่พี่ใบแหเป็นปาก
ใช่ไหม
ใช่แหเป็นปากใช่
ปากใช่ปากใช่ แหหนึ่งปากนะจ๊ะ
ไม่มีการตอบถูก แม้ไม่เฉียดเลย
ไม่เฉียดเลยเนาะ เข็ม
เข็มหนึ่งอันเหรอ
เข็มหนึ่งเล่ม
เข็มหนึ่งเล่ม
เข็มหนึ่งรูมันมีรูอ่ะเข็มหนึ่งด้าม
เข็มเป็นด้าม
เข็มเป็นด้าม
เข็มหนึ่งด้าม
เข็มเป็นด้าม
เข็ม
เล่ม
เข็มหนึ่งเล่ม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 
ซึ่งเข็มเรียกเป็นเล่มถูกต้องนะจ๊ะของมีคมแหลมๆยาวๆมักจะเรียกเป็นเล่มถ้าสังเกตดีๆดาบเรียกเป็นเล่ม มีดเรียกเป็นเล่มเข็ม
เล่ม
เข็มหนึ่งเล่มอันนี้ถูกต้องนะจ๊ะ เข็มหนึ่งเล่มถูกต้อง เข็มหมุด
เข็มหมุดหนึ่งตัวเข็มหมุดหนึ่งตัวไหมอะเข็มหมุดหนึ่งตัว
เข็มหมุด
พี่ไม่เอาอะไรมาซ้ำๆเนี่ยเข็มหมุดก็หนึ่งเล่มไม่ใช่เหรอเข็มมันเป็นเล่มเข็มหมุดก็หนึ่งเล่ม
หนึ่งเล่ม
เข็มหนึ่งปาก
เข็มหมุดหนึ่ง
เข็มหมุดหนึ่งปากเข็มหนึ่งปากเข็มหมุดหนึ่งปาก
เข็มหมุด
เล่ม
เข็มหมุดเป็นแท่ง
เข็มหมุดเป็นแท่งนะ เข็มหมุดเรียกเป็นตัวถูกต้อง
แต่น้องตอบตัวไหม
ตอบตัว เข็มหมุดเข็มกลัดเรียกเป็นตัวเหมือนกัน
เอาหรอ
เหมือนเข็มกลัดนุกเรียกเป็นอะไร
กลัดเรียกเป็นอัน
ทุกอันคือเรียกเป็นอัน
อ๋อหรอ
ใช่ พระพุทธรูป
หนึ่งรูปหนึ่งองค์วะ หนึ่งรูป
องค์พระพุทธรูปองค์
พระพุทธรูป
องค์
พระพุทธรูปเป็นองค์ค่ะ หนึ่งคะแนน
พระพุทธรูปเรียกเป็นองค์
พระพุทธรูปไม่มีชีวิตอ่ะมันจะเรียกเป็นรูปหรือเป็นองค์วะหรือตอบองค์อ่ะใช่ปะ
มีตอบรูป
อ๋อเหรอ
พระพุทธรูปเรียกเป็นรูปซึ่งจริงๆพระพุทธรูปเรียกเป็นองค์
ว่าแล้ว
พระพุทธรูปหนึ่งองค์อย่างนี้ใช่ไหมพระพุทธรูปเรียกเป็น
องค์
มั่นใจชัวร์
ชัวร์
พระพุทธรูปหนึ่งองค์อันนี้ถูกต้อง ถูกต้อง
ไม่ขาวดำจ้ะ
เหมือนเป็นคนเข้าวัดเข้าวาเหมือนกันเนาะ พระภิกษุ
องค์พระภิกษุเป็นองค์เหมือนกันค่ะ
พระภิกษุคือที่เป็นคนใช่ไหมที่เป็นพระสงฆ์รูป
หนึ่งองค์โอ้ยแป๊บนึงนะพระภิกษุหนึ่งรูปมันเอ๊ะ สลับหรือเปล่าพระภิกษุหนึ่งรูป อะไรอะสลับหรอ
เรียกเป็นรูป
และพระภิกษุเรียกเป็น
รูป
ถูกต้อง
เข้าวัดนะจ๊ะ
จำไว้ว่าพระพุทธรูปอย่าเรียกรูปให้เรียกองค์ ส่วนพระภิกษุเนี่ยสมัยเรียนอ่ะเราจะให้เรียกเป็นรูปแต่ปัจจุบันเหมือนเขาให้เรียกได้ทั้งสองอย่างคือทั้งรูปและองค์อันนี้เอามาจากราชบัณฑิต เปียโนจ้ะ
เปียโนเป็นเครื่องค่ะ
เปียโนหนึ่งเครื่อง น่าจะหนึ่งเครื่อง
เปียโน
ตัว
หลังเปียโนเป็นหลังค่ะ
หลังอีกแล้วเปียโนเป็นหลัง อันนี้เปียโนต้องหลังแล้วนะ เปียโนเป็นหลัง
เปียโนเป็นหลังถูกต้องเนาะ
ว่าละ
เปียโนเพิ่งคิดออก
เปียโน
หลัง
ใช่เปียโนเรียกเป็นหลังมันนึกไม่ออกเมื่อกี้แต่จริงๆเราคุ้น
หรอเพราะมันใหญ่ใช่ไหมคะ
อันใช่เรียกเป็นหลัง
อุ้ย
ซอ
สีซอให้กูฟัง
ซอ
ซออู้ซอด้วงซอเป็นตัว
ทำไมมันดนตรีเยอะจังวะเนี่ยซอหนึ่งแอดเสียงมันแอดไงแอดเสียงหนึ่งแอด
ซอ
คัน
ซอเป็นนักร้องค่ะ ซอเอ้ยซอเป็น เครื่องเหมือนกันเครื่องซอ
เป็นเครื่องเนาะ
ซอ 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 ซอซอแป๊บนึงพี่ซอ ชิ้น
ซอเป็นชิ้น ซอ
คัน
ถูกต้องเอาว่าเขามีความรู้เรื่องดนตรีอยู่นะเครื่องดนตรี
คัน
เหมือนธนูอย่างเงี้ยคันสอนคันซอ
อะไรที่มันเป็นสายมีสายอย่างงี้ป่ะ
มีสายแล้วก็แบบลักษณะยาวมีด้ามมีสายเนาะอันนี้ก็คือซอเรียกเป็นคัน ไม้หมอน
ไม้หมอนคืออะไรอะหลัง
ไม้หมอนเป็นหลัง
ไม้หมอนคืออะไรอะ
ไม้หมอนเป็นไม้แล้วกัน
ไม้หมอน
เป็นท่อน
หนึ่งด้าม
โอเค
ไม้หมอนหนึ่งด้าม
ไม้หมอน
ไม้หมอน หนุน
ไม้หมอนเรียกเป็นท่อนเมื่อกี้
ถูกต้อง ไม้หมอนก็คือไม้วางรางรถไฟ
อ๋อ พี่ใบแต่ไม้หมอนมันสามารถแบบตัดได้ใช่ปะ
ใช่
อันเป็นอันเป็นอัน
ใช่ก็คือตัดเป็นท่อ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 นได้
เป็นไม้ที่มีความแข็ง
ใช่สมมติเคยเห็นทางรถไฟใช่ไหมแล้วมันก็จะต้องมีก่อนที่มันจะเป็นรางข้างบนมันจะมีไม้หมอนวางขั้น
วางไว้อ๋อนั่นคือไม้หมอน
ทางด่วน
ทางด่วนทางด่วนที่เป็นหนอนเหรอ
ทางด่วน
ทางด่วน ถนนเหรอ หนึ่งทางด่วนเรียกว่าเลน
ฮะทางด่วนฮะมันมีลักษณะนามด้วยเหรอหนึ่งแล่น
สะพาน
ทางด่วน
เป็นเส้น
ทางด่วนเป็นเส้นเนาะทางด่วน
ทางด่วนเป็นเส้น
ทางด่วนเราใช้บ่อย
หนึ่งอัน
ทางด่วนไม่ได้เป็นอันเหรอ
อันใหญ่ๆ
ทางด่วนหนึ่งสาย
เออว่า
เลนจำได้เลยเรียกเป็นเลน
ทางด่วนเรียกเป็นสาย
สาเออ
ใช่ไหมทางด่วนสายนั้นทางด่วนสายนี้
ใช่ใช่
ใช่ไหม
เออจริงด้วย
สายกาญจนาภิเษก
ใช่
ใช่ไหม
โอ้จริง
เทียน
อุ๊ยเคยได้ยินเทียนหนึ่งด้ามเหมือนหนึ่งเล่มวะเอาเป็นเล่มก่อนละกัน
เทียนหนึ่งเล่ม
เทียนก็เล่มไม่ใช่หรอ แล้วนะเทียนหนึ่งเล่มธูปหนึ่งดอกใช่เทียนหนึ่งเล่ม
เทียน
เทียนเล่ม
เป็นเล่ม
เทียนเป็นเล่ม
เทียนเป็นเล่มก่อนละกัน
เทียนเรียกเป็น
เล่ม
ถูกต้อง
เป็นคนชอบทำบุญเป็นคนชอบทำบุญเป็นคนชอบทำบุญ
ไม่จริงปกติมันเอาไว้ลนนั่งเทียน
ใช่
เป็นคนนั่งเทียนเทียนเรียกเป็นเล่มถูกต้อง
เรียกเป็นเล่มมั้ยไม่ได้เรียกเป็นเล่ม
เรียกเป็นเล่ม
เทียนเล่ม
เล่ม
ชัวร์
ชัวร์
ชัวร์นะ
เออ
นี่เร็วจนลืมไปหมดแล้วนะ
มึงตอบเทียนเป็นเล่ม
โอเค ได้คะแนน
เทียนพรรษาล่ะ
หนึ่งแท่งเอ้ยแท่งแห่เทียนพรรษาเทียนหุ้ยหนูเคยได้ยินคำนี้เอาเป็นแท่งไป
เทียนพรรษา
เอ้าเทียนพรรษามันอันใหญ่ใช่ไหมอันใหญ่ๆแท่ง
เทียนพรรษา
ใหญ่ เหี้ยไม่ใช่
เป็นเล่มเหมือนกันค่ะ
เป็นเล่มเหมือนกันค่ะเทียนพรรษา
เทียนพรรษาเป็นองค์หรอวะ เป็นต้นเทียนพรรษาเป็นต้น
เทียนพรรษาเป็นต้น
ใช่เทียนพรรษาเป็นต้น
เออใช่เขาเรียกว่าต้นเออต้นกี่ต้นกี่ต้นอะไรอย่างเงี้ย
ขนาดใหญ่ใช่ไหม
ใช่เวลาโรงเรียนหนูเขาแบบมันมีแห่เทียนมีอะไรอย่างเงี้ยเขาจะชอบพูดกัน
อ๋อ
พอมันใหญ่
คุณเนี่ยเล่ม
ใหญ่เท่าต้นไม้เลยก็คือเป็นต้น
เล่ม
ผี
ตน
เมื่อกี้คิดอยู่ผีหนึ่งตนเอาเป็นตนไหมผีหนึ่งตัวไม่ใช่เขาเป็นคนก็เป็นเอาเป็นตน
ผี
ไม่มีชีวิตเชี่ยเนี่ยเอาองค์
ผีค่ะผี
เป็นตนค่ะเหมือนหนู
โอเคผี
รู้สึกซ้ำๆวนๆเนาะผีเป็นตน
ผีค่ะ
ผีค่ะและเป็นตอน
ถูกต้อง อันนี้ถูกต้องเนาะ
ใช่ใช่
มนุษย์ต่างๆผีพูดปีศาจยักษ์
จะเป็น
ยมทูตก็คือเรียกเป็นตน
ค่ะ
เนาะถูกต้อง
เพราะว่าชอบพูดกับเพื่อนว่าลักษณะของมันคือตนพวกผีสัมภเวสีอะไรอย่างเงี้ย
ผีพุ่งใต้
ผีพุ่งใต้มันคืออะไรอ่ะมันคือผีที่อยู่ในน้ำเหรอผีพุ่งใต้หนึ่งเอาเมื่อกี้ต้นอันนี้ตัวไปเอาเป็นตัว
เป็น เป็นลำเอ้ยเป็นลำแหละลำเป็นแบบฟิวเนี่ย
ผีพุ่งใต้เป็นตัว
ผีพุ่งใต้
ตัว
ผีพุ่งใต้คือดาวใช่ไหมผีพุ่งใต้ดวง
ผีพุ่งใต้
เมื่อกี้เรียกอะไรนะ
ลำ
ลำเออเรียก
รู้ใช่ไหมผีพุ่งใต้คือ
ไม่ใช่ที่เป็นอยู่ข้างบนหรอพวกเหมือนอุกกาบาตอะไรอย่างเงี้ย
ผีพุ่งใต้คือดาวตก
เออใช่ใช่
ผีพุ่งใต้คือดาวตกดังนั้นดวงดาวเราเรียกเป็น
ดวง
ดวง
เอาหรอ
ใช่
เอาหรอ
ใช่ผีพุ่งใต้คือดาวใต้อะใต้คือสะกดด้วยไหมว่าลายที่แปลว่าจุดใต้ที่เป็นแสงไฟ
เอาหรอ
ผีพุ่งใต้ก็คือเหมือนเป็นแบบชาวบ้านเมื่อก่อนคนโบราณเขาไม่รู้เขาก็เห็นเป็นเหมือนเป็นแบบอะไรพุ่งลงมาเป็นแสงไฟผีพุ่งใต้ผีพุ่งใต้คือดาวตกเรียกเป็นดวง
อ๋ออันนี้คือแรนดอมเลยเพราะแค่คิดว่ามันเป็นดาวแต่ไม่รู้ว่ามันเรียกว่าอะไร
ก็เลยเรียกดวงไปเลย
เรียกว่าดวง
ก็ถือว่ามั่วได้ถูก กรรไกร
กรรไกรหนึ่งอันหนึ่งด้ามหนึ่งเล่มไม่ใช่กรรไกรหนึ่งหยิบกรรไกรมาให้อันอัน
กรรไกรกรรไกรหนึ่งหนึ่งอะไรวะหนึ่งฉับหนึ่งฉับ
กรรไกร
กรรไกรหนึ่งอัน
กรรไกรเป็นด้ามค่ะ
กรรไกรเป็นเล่มทำไมมันวกวนพี่ใบกรรไกรเขาเรียกเป็นเล่มนะ
กรรไกร
เล่ม
ถูกต้องอันนี้ไม่น่าพลาดเนาะกรรไกร
หนึ่งฉับ
กูชอบ
เรียกเป็นฉับ
กูชอบมากกรรไกรเนาะ
เล่มเหรอ
เรียกเป็นเล่ม
เออที่มันแหลมๆเป็นเล่มหมดเลยว่ะ
มีคมใช่ไหมยาวๆเรียกเป็นเล่ม
อ๋อเหรอกรรไกรก็นับเป็นเล่มด้วย
ใช่เนาะกรรไกรเป็นเล่ม
ค่ะ ว้าว
ว้ายเคยได้ยินว้าวเอ้ยอะไรอ่ะว่าวหนึ่งว่าวจุฬาหนึ่งจุฬา
ว่าว
อัน
ว่าวเหมือนเคยได้ยินเลยว่าวก็หนึ่งหลังไง
เป็นการละเล่นค่ะหนึ่งการละเล่น
ว่าว
ว่าวเป็นตัว
อ๋อเหรอ
เออว่าวหนึ่งตัว
อ๋อว่าวจุฬาหนึ่งตัว
ใช่ว่าวจุฬาหนึ่งตัวอะไรอย่างงี้
หนึ่งจุฬาเรียกว่าจุฬา
ว่าวจุฬาแล้วถ้าว่าวงูอ่ะ
ก็เรียกจุฬาหมดเลยจบ
ว่าวงูหนึ่งจุฬา
เออเขาเรียกว่าว่าวหนึ่งตัวเหรอ
ว่าวหนึ่งตัว
ไม่น่าไปคิดไกลเลย
ถูกต้องจ้ะว่าวเรียกเป็นตัวว่าวเรียกเป็นตัวว่าวจุฬาว่าวงูอะไรอย่างเงี้ยเรียกเป็นตัว
แต่ก่อนเล่นว่าวบ่อยมากแต่ก่อนเล่นว่าวบ่อยมากว่าวบ่อยมาก
ฝี ฝี
ฝีที่เป็นตามตูด มีลักษณนามด้วยหรอ
ฝีที่ตูดอะนะ
ฝีที่เป็นตามตูด
ฝีที่ตูดอะนะมันนับได้เหรอฝีหนึ่งโรคมันเป็นโรคไหม
ฝีเป็นเม็ด
ฝี
เม็ด
ฝี ชิ้นตัดออกไปเลยหนึ่งชิ้น
ฝีค่ะ
เม็ดเป็นเม็ด
ฝีเรียกเป็นหัว ฝีหนึ่งหัว
เอาหรอ
หัวสิว
หัวเพราะมันมีหัวฝีไงใช่ป่ะ
จบละ
อ๋อใช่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 
ใช่ไหมฝีมันแบบใหญ่กว่า
ฝี เม็ด
ฝีเป็นเม็ดแล้วไฝล่ะคะ
เป็นเม็ดเหมือนกันค่ะ
ไฝหนึ่งจุดเรียกว่าจุด
ไฝ
อ้าวไฝเป็นเม็ด
ไฝเม็ด
โอเค
ไฝเป็นเม็ด
ไฝ เม็ด ไฝเรียกเป็นเม็ด
อ๋อไฝหนึ่งเม็ด
เสียดาย
เม็ดถูกต้อง ก็เลิศอยู่นะนางก็มีความรู้ส่วนใหญ่นางก็จะรู้เรื่องพวกแบบสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งลี้ลับต่างๆพระเอ่ยผีเอ่ย
อะไรใดๆที่เช่นนั้น
เก้าอี้ก้อนกางเกงลักษณะนามเป็นเรียกว่าตัวเลยค่ะ
ไม่แย่นะ
ก็ไม่ได้แย่ใช่ไหมอะคำไหนที่รู้สึกว้าวแบบไม่เคยรู้มาก่อน
ไม้หมอน ไม้หมอนเรายังงงอยู่เลยว่าคืออะไร
คือไม่ใช่ไม่รู้ลักษณะนามของมันนะไม่รู้แม้กระทั่งไม้หมอนคืออะไรใช่ไหม
ก็ถือว่าเลิศนะก็คือแบบเก่งไว้17แต่เราได้เท่าไหร่นะพี่บาย
13ก็ไม่น้อย
สนุกอ่ะพี่บายหนูรู้สึกชอบไม่ได้หนูชอบอย่างนี้นะกฎที่มันแบบว่าให้เรารีบตอบภายใน3-4 วิอ่ะมันดูท้าทายดี
มันตื่นเต้นขึ้น
มันตื่นเต้นคือ
พอได้ยินแล้วตอบเลยก็ตื่นเต้น
หนูสนุกชอบอะไรที่มันเป็นภาษาไทยอยู่แล้ว
เร็วแรงทะลุนรก
เร็วมาก
เร็วมาก
จนแบบจำไม่ได้เลยว่าตัวเองตอบอะไรไป
ใช่เร็วแบบจบแล้วเหรอจริง
มันไว
มากๆ
บอกแล้วว่าความเจ็บปวดมันแบบอยู่กับเราไม่นานหรอก
ดีสนุกนะหนูว่ามันเป็นคำที่เราต้องใช้ทุกวันนี้เราต้องใช้ของพวกนี้ทุกวันแต่ว่าเราแค่ไม่รู้ว่ามันมีสรรพนามเรียกอะไร
ที่เราเรียกทุกอย่างเป็นอันไปหมด
ใช่
ใช่ไหม
ครับทุกคนนี่ก็เข้าสู่ปีใหม่แล้วเนาะคลิปของเราก็แบบว่าจะมีอะไรคอนเทนต์อะไรใหม่ๆขึ้นมาเยอะมากสำหรับใครที่ดูอยู่แล้วชอบนะครับก็สามารถกดไลค์กดแชร์แล้วก็มาคอมเมนต์กันได้นะครับอย่างคอนเทนต์ในวันนี้ถ้าใครมีคำลักษณะนามของอันไหนที่มันรู้สึกว่าแบบว่าเอ้ยคำนี้มันน่าสนใจมันแบบว่า พูดไม่ค่อยมีใครพูดหายากอะไรเงี้ยก็คือคอมเมนต์ขึ้นมาได้นะครับมาแชร์กันเนาะแล้วก็ใครที่อยากจะติดตามช่องเราก็มีอีกหลายช่องทางเลยไม่ว่าจะเป็น Facebook IG Twitter TikTok ยิ่ง TikTok นี่คือเรามี challenge ใหม่ๆเพิ่มขึ้นมาเยอะมากแล้วก็ที่สำคัญคืออย่าลืม YouTube เลยนะครับทุกคนบ๊ายบาย
พี่แม็กหนึ่งตนกับพี่ฮิม
หนึ่งตัว
ไม่ได้พูดนะพี่แม็กหนึ่งตนเพราะพี่แม็กเป็นผี
<laughs>
ส่วนพี่ฮิมก็หนึ่งตนเพราะเป็นเทวดาเป็นเทพบุตรใช่หนูก็เป็นหนึ่งตนเป็นนางฟ้าแต่พี่แม็กเป็นหนึ่งตนเพราะเป็นผี
แล้วมอสอ่ะ
พี่มอสเป็นหนึ่งตัว
เป็นลูกเจี๊ยบ
ไม่เป็นลูกแล้วก็เป็นหนึ่งตนเป็นเทียนไปให้เป็นเทียน
ให้นางเป็นเทียน
ให้นางเป็นเทียน
แต่ก็เป็นกระเทยลูกเจี๊ยบก็ให้นางเป็นตัวได้
เป็นหนึ่งตัวได้เป็นลูกเจี๊ยบให้เป็นลูกเจี๊ยบไป
แล้วนุกอะนุก
พี่นุกเป็นองค์แล้วกัน เป็นแม่ชีให้เป็นแม่ชีหนึ่งรูปหนึ่งองค์